ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอเจนต์ The North นะครับผมวันนี้ผมมีบ้านดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับบ้านหลังผมนี่นะครับผม ทำเลที่ตั้งนี่ดีเลยนะครับผมใกล้ ห้างแมคโครนะครับใกล้บิ๊กซีใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับเพียง 3 กิโลเมตรต่ออันนะครับเข้าในเมืองกับแป๊บเดียวนะครับผมประมาณ 4-5 กิโลก็เข้าได้นะครับผมพิกัดก็จะเป็นบ้านขัวแคนะครับตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม บ้านหลังนี้บ้านเลขที่62639นะครับผม639บ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมบ้านนี้พิเศษจะได้นะครับผมซื้อบ้านนะครับบ้านหลังนี้แถมรถนะครับผมรถ CRV นะครับ4ประตูนะครับด้านหลังนี้เลยนะครับผมปี 2007 นะครับแถมให้เลยนะครับผมนี่นะครับซื้อบ้านแถมรถนะครับผม รถคันนี้คือบ่เคยจนนักจนอย่างบ่เคยน้ำท่วมนะครับ นี่เลยนะครับ รถ CRV สีดำนะครับครับได้แถมเลยให้เลยนะครับผมพิเศษสุดนะครับผม ในราคาบ้านทั้งหมดนี่ราคา 2,790,000 บาทถ้วนนะครับผมราคานี้ก็สามารถ มาอู้มาคุยมาจากันได้นะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่ทั้งหมดกับ 80 ตารางวานะครับ บนพื้นที่ 80 ตารางวานะครับ จะเป็นบริเวณเนี่ยครับผม ด้านในก็จะมี 2 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำนะครับแล้วก็จะมี 1 ห้องนั่งเล่นนะครับผมเอาไว้กินบงกินเบียร์ แล้วก็ดูหนังฟังคาราโอเกะได้นะครับเดี๋ยวตามผมไปข้างในกันเลยนะครับ ครับนี่ก็เข้าภายในตัวบ้านนะครับผมก็จะมีตีนั่งนะครับผม รับแขกนะครับ นั่งพักนะครับ ครับ เป็นบ้าน รีโนเวทนะครับเป็นบ้านมือสองเป็นรีโนเวทเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ บ้านหลังนี้ก็ พร้อมเข้าอยู่นะครับแถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เข้าไปเห็นน้อยเลี้ยวซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายมือก็จะมี ห้องเป็นห้อง ผมห้องว่าห้อง ดูหนังฟังเพลงนะครับห้องคาราโอเกะก็ว่าได้นะครับ นะครับ ทีวีนี่แถมหมดเลยนะครับ รับปาร์ตี้ได้นะครับผม มีเคาน์เตอร์นะครับ สำหรับ จิบชากาแฟเนาะครับเนาะ <laughs> เนี่ยครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เหล็กดัดอย่างนี้เป็นนั่นทั้งหมดเลยนะครับติดเซ็ตซับเรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ จะว่าเล็กกับบ่เล็กนะครับจะว่าใหญ่กับบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ เหมาะอยู่นะครับเหมาะกระทัดรัดนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะนะครับไปนะครับ หลังจากห้องนี้เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นตู้วีบอินนะครับน่าจะเก็บของเก็บอย่างได้นะครับ เข้าไปนี่ก็จะเป็นโซนนะครับโซนพักผ่อนนะครับ มี โซฟาแถมหมดเลยนะครับแถมหมดเลย ครับ ไม่นะครับเป็นเพราะว่าเป็นรีโนเวทใหม่นะครับรีโนเวทให้ใหม่เลยนะครับ ในราคา 2,790,000 นะครับ 2,790,000 บาทถ้วนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ ครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอน เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้องนอนนะครับมีเครื่องปรับอากาศทั้งหมดเลยนะครับห้องนอนนี่ก็ กะด้วยสายตากับประมาณ3.50 เมตรนะครับคูณ3.50 เมตรนะครับ ลืมบอกไปนะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือนะครับ เป็นทางทิศดีๆนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนหลักนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ แถมทั้งหมดเลยนะครับ โต๊ะตู้เตียงเครื่องปรับอากาศผ้ามงผ้าม่านนะครับ แถมทั้งหมดเลยนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนอนนี่ก็ กว้างขวางอยู่นะครับกว้างขวางอยู่ มาดูห้องน้ำนะครับมาดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น อย่างนี้คือหมดเลยนะครับ พร้อมเข้าอยู่นะครับ พร้อมเข้าอยู่ ครับ ครับ เป็นเดินสายฟงสายไฟทั้งหมดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ในราคาเพียง 2,790,000 บาทถ้วนนะครับผม โต๊ะตั้งนี่เปิดกระแหหมดนะครับ มาดูภายในหลังไม่ใช่ภายในกับภายหลังบ้านเนาะ มาดูหลังบ้านนะครับห้องโซนห้องครัวนะครับหลังบ้านถ้าเข้ามานี่ก็จะมีจุดพักเนาะครับเนาะจุดพักอย่างเงี้ย ด้านหน้าห้องน้ำนะครับ มีตู้เย็นให้นะครับ แล้วก็จะมี ห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวมนะครับอยู่โซนด้านหลังนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะโซนเดียวกันกับในสไตล์ห้องนอนพุ่นนะครับ ครับ ก็จะบ่มีอย่างนักนะครับเราจะเปิดออกไปเป็นห้องครัวนะครับห้องครัว ห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่เปิดก็ ตกแต่งเรียบร้อยนะครับมีห้องมีฮูดมีเตาแก๊สเซ็ตซับเรียบร้อยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ นี่จะเป็นห้องครัวนะครับ ทำกับข้าวกำกินนะครับไม่ต้องกลัวว่า กลิ่นจะเข้าภายในห้องนอนหรือว่าห้องรับแขกนะครับ เพราะว่ามันอยู่หลังสุดนะครับมันมีประตูปิดมิดชิดนะครับ ด้านนี้ก็จะโซนห้องเก็บของนะครับนี่ผมก็จะเก็บของไว้นะครับ พื้นที่ 80 ตารางวานะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ด้านข้างนี่ก็จะ มีประตูเปิดออกไปนะครับ <coughs> นะครับ มีประตูเปิดออกไปนะครับ ครับ อ๋อนี่ผมก็จะมี ที่นั่งเล่นนะครับที่นั่งเล่น ที่นั่งเล่นข้างบ้านนะครับ ไว้ชมมุงชมวิวนะครับ ครับ สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ทำเลที่ตั้งมัน เข้าออกง่ายนะครับเข้าออกง่าย นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับด้านข้างนี่ไม่ได้ ติดไผ่นะครับมันก็จะมี ร่องเหมืองนะครับ ร่องเหมือง น้ำบ่ท่วมนะครับ ครับ เด็กกระหัดลัดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ พื้นที่ 80 ตารางวานะครับในราคา 2,790,000 บาทถ้วนนะครับพิเศษสุดคือแถมรถให้เห็นกันนะครับแถมรถ CRV สีดำนะครับบ่เคยจนนะบ่เคยน้ำท่วมนะครับ ครับปี 2007 นะครับ ซื้อบ้านแถมรถนะครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับสำหรับผมเอกนะครับ